KPB Wealth Solutions Podcast, providing you with the best wealth solutions.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ KPB Wealth Solution Podcast กันอีกแล้วนะคะ สำหรับ EP นี้เราจะมาเล่าเรื่องเตรียมพร้อมก่อนรัฐแลกเปลี่ยนข้อมูลภาษีระหว่างประเทศให้ฟังกันค่ะ ประเด็นแรกเราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่าทำไมถึงจะต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลภาษีระหว่างประเทศ เนื่องจากสังคมโลกค่ะมีการผลักดันในเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูลภาษีระหว่างประเทศ ทั้งจากสหรัฐอเมริกา ภายใต้ความตกลงแฟตกาและจาก OECD ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศ ตามมาตรฐานการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เรียกว่า Common Reporting Standard หรือ CRS ซึ่งประเทศไทยได้เข้าร่วมทั้งสองความตกลงค่ะ โดยสาเหตุหลักที่ต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลภาษีระหว่างประเทศ ก็เพื่อแก้ไขปัญหาการหลบเลี่ยงภาษีของคนในรัฐ เพราะรัฐไม่ได้เห็นรายได้ที่แท้จริงของคนในชาติตัวเองที่อยู่ในรัฐอื่น ซึ่งทำให้รัฐต้องสูญเสียรายได้จำนวนมากนั่นเองค่ะ ประเด็นถัดมาที่จะเล่าให้ฟังก็คือการแลกเปลี่ยนข้อมูลภาษีคืออะไร การแลกเปลี่ยนข้อมูลภาษีก็คือการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางการเงินของผู้เสียภาษี เนื่องจากข้อมูลเหล่านี้ค่ะไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจของสรรพากรประเทศนั้นๆที่จะตรวจสอบได้ เพราะเป็นข้อมูลที่อยู่ในอำนาจของต่างประเทศ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ A เป็นชาวอเมริกันเนี่ยได้มาลงทุนและมีเงินเก็บในบัญชีของธนาคารไทย แม้กฎหมายภาษีของสหรัฐจะได้กำหนดให้ A จะต้องเสียภาษีจากเงินได้ที่เกิดขึ้นนอกสหรัฐด้วย แต่ว่าสรรพากรสหรัฐเนี่ยค่ะไม่สามารถตรวจสอบเงินของ A ที่อยู่ในธนาคารไทยได้เลยค่ะ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากธนาคารหรือสรรพากรไทยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าสาระสำคัญของการแลกเปลี่ยนข้อมูลภายใต้ FATCA กับ CRS มีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะคะ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของคู่สัญญา ในเรื่องของ FATCA เป็นความตกลงแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบอัตโนมัติระหว่างไทยกับสหรัฐค่ะ โดยไทยเนี่ยมีหน้าที่จะต้องส่งข้อมูลทางการเงินของคนสหรัฐที่อยู่ในไทยให้กับสรรพากรสหรัฐ ในขณะที่สหรัฐก็มีหน้าที่ส่งข้อมูลทางการเงินของคนไทยในสหรัฐให้กับสรรพากรไทยเช่นกันค่ะ ส่วน CRS คือการแลกเปลี่ยนข้อมูลตามมาตรฐานของ OECD ซึ่งไทยได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในฟอรัมที่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้วย ไทยจึงมีหน้าที่ต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลทั้งแบบร้องขอ ตามข้อตกลงที่มีอยู่ในอนุสัญญาภาษีซ้อนที่ไทยทำกับประเทศคู่สัญญา 60 กว่าประเทศ และยังต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบอัตโนมัติในลักษณะพหุภาคี กับประเทศสมาชิกที่อยู่ในเครือข่ายอีกกว่า 130 ประเทศด้วยค่ะ ประเด็นที่ 2 ข้อมูลของใครบ้างที่ไทยต้องรายงาน สำหรับ FATCA ไทยจะต้องรายงานข้อมูลทางการเงินของบุคคลสหรัฐ ซึ่งก็คือบุคคลสัญชาติสหรัฐ บุคคลสองสัญชาติ ผู้ที่ถือกรีนการ์ด รวมทั้งบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่ในสหรัฐ เพื่อวัตถุประสงค์ในทางภาษี เช่น อยู่ในสหรัฐเกิน 183 วันในปีภาษีค่ะ ส่วน CRS ไทยจะต้องรายงานข้อมูลของบุคคลที่มี tax resident ของรัฐคู่สัญญาที่อยู่ในเครือข่าย การแลกเปลี่ยนข้อมูลภาษี ซึ่งคนคนหนึ่งค่ะอาจจะเป็น tax resident ของหลายประเทศก็ได้ หากในปีภาษีที่ผ่านมาค่ะได้อยู่ในประเทศต่างๆ ครบเงื่อนไขที่แต่ละประเทศกำหนด ประเด็นที่ 3 ผู้ที่มีหน้าที่รายงาน ทั้ง FATCA และ CRS ต่างกำหนดให้สถาบันการเงินมีหน้าที่รายงานข้อมูลค่ะ โดยตัวอย่างของสถาบันการเงินก็คือธนาคาร บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทประกันชีวิตเป็นต้นค่ะ ประเด็นที่ 4 ข้อมูลที่ต้องรายงาน ทั้ง FATCA และ CRS ต่างก็กำหนดให้สถาบันการเงินจะต้องรายงานข้อมูล 2 ส่วนหลักเหมือนกันค่ะ ส่วนแรกเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับการระบุตัวตนลูกค้า เช่น ชื่อบัญชี เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร และส่วนที่ 2 ก็คือข้อมูลบัญชีหรือข้อมูลทางการเงินที่แสดงถึงรายได้ของลูกค้านั่นเองค่ะ ประเด็นที่ 5 ในเรื่องของบทลงโทษ สำหรับ FATCA หากไทยไม่เข้าร่วม จะส่งผลให้สถาบันการเงินไทยที่มีเงินได้เกิดขึ้นในสหรัฐ ถูกหักภาษีณที่จ่ายในอัตรา 30% โดยไม่สามารถใช้สิทธิประโยชน์ตามอนุสัญญาภาษีซ้อน เพื่อลดหรือยกเว้นภาษีได้ ในขณะที่ CRS ไม่ได้มีการกำหนดโทษในเรื่องภาษีจากประเทศเครือข่าย แต่บทลงโทษจะอยู่ในรูปแบบของการกดดัน หรือต่อต้านจากองค์กรระหว่างประเทศ หรือประเทศสมาชิกในลักษณะต่างๆ ค่ะ เช่น ถูกจัดเป็นประเทศที่มีระบบภาษีที่ไม่โปร่งใส หรือถูกขึ้น แบล็คลิสต์ ค่ะ ประเด็นที่ 6 สถานะและความคืบหน้าของความตกลงทั้งสองฉบับ สำหรับ FATCA ไทยมีกฎหมายภายในใช้บังคับแล้วตั้งแต่ปี 2560 ในขณะที่ CRS รัฐบาลไทยเพิ่งลงนามในสัญญาอนุภาคีเมื่อเดือนมิถุนายน 2563 ค่ะ โดยให้คำมั่นว่าจะเริ่มดำเนินการแลกเปลี่ยนข้อมูลภายในเดือนกันยายน 2566 ปัจจุบันไทยยังอยู่ในระหว่างการแก้ไขประมวลรัษฎากร และร่างพระราชบัญญัติการแลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อปฏิบัติตามการภาษีอากรระหว่างประเทศ พร้อมทั้งจัดทำระบบ IT ให้มีความเชื่อมโยงกันอยู่ค่ะ ประเด็นคำถามที่น่าสนใจก็คือว่าเราจะเตรียมพร้อมรับมือในยุคของการแชร์ข้อมูลข่าวสารนี้อย่างไรค่ะ จะเห็นได้ว่าการแลกเปลี่ยนข้อมูลภาษีระหว่างประเทศ เป็นเทรนด์ที่ประเทศไทยไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้เลยค่ะ เราจึงควรเริ่มวางแผนการดำเนินการทางภาษีให้มีความโปร่งใส และเตรียมข้อมูลทางภาษีให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นเอกสารทางภาษี หลักฐานการลงทุน ทั้งของบุคคลและบริษัท เพื่อที่จะได้ชี้แจงและรับมือกับการตรวจสอบในอนาคตได้นั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ 3 ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ Line Official Account ของ KBank Private Banking
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ